คนแก่หลายคน มักจะบ่นว่า แก่แล้วไม่มีอะไรดีเลย ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดี ความจำก็ไม่ดี นะ ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ที่จริง ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความเข้าใจของคนแก่จำนวนมากเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คนแก่มีอะไรดีหลายอย่างนะ อย่างผู้รู้ที่ ศึกษา เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็จิตใจของคนแก่เนี่ย เขาบอกว่าคนแก่นี่ มีดีหลายอย่าง อย่างแรกคือ ทักษะการคิดนะ อาจจะ ดูแปลกนะ คนหนุ่มสาวนี่เขาจะคิดอะไรได้ไวนะคนแก่นี่คิดอะไรได้ช้า แต่ว่าข้อดีของคนแก่คือว่า มีสมาธิ ดีกว่าคนหนุ่มสาว อันนี้เขาศึกษาการทำงานของสมองนะ ไม่ใช่คาดคะเนเอง สมองเกี่ยวกับ การมีสมาธิจดจ่อเนี่ยคนแก่ มีดีกว่า และมีความสามารถในการยับยั้งใจไม่ให้ ไหลไปตามสิ่งเร้าภายนอก ซึ่งก็ทำให้สมาธิดีขึ้น เดี๋ยวนี้นี่เวลาทำอะไรเนี่ยมันก็จะมีสิ่งเร้า นะต่างๆมากมายแม้กระทั่งการฟังธรรมก็จะมีเสียงดังโน่นนี่ แล้วก็ หลายคนก็ลืมตัว เผลอไปจดจ่อใส่ใจกับสิ่งเร้า อ่านหนังสือก็เหมือนกันนะอ่านหนังสือก็ บางทีก็ไปนึกถึงโทรศัพท์มือถือ จิตใจวอกแวกขึ้นมาอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนหนุ่มสาว แต่ว่าสวผู้สูงวัยคนแก่เนี่ย ก็มีสมาธิดีกว่า และส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขายับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามสิ่งเร้าภายนอก ไม่มาสิ่งเร้า ที่เป็น รูปรสกลิ่นเสียง สัมผัส หรือความคิด ที่มันผุดขึ้นมา พอมีสมาธิดีขึ้นเนี่ยการคิดอะไรก็ ดีขึ้นไปด้วย เพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นนะคนแก่จำนวนไม่น้อยนี่ ก็ยังมีผลงาน เกี่ยวกับงานวิชาการงานคิดงานเขียน อาจจะช้าบ้างแต่ว่า คุณภาพก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าตอนเป็นหนุ่มสาว หรือด้อยกว่าคนหนุ่มสาวทั่วไป ประการที่สองคือ ภูมิคุ้มกัน ดีขึ้น ถึงแม้ร่างกายนี่จะอ่อนแอลง นะ แต่ภูมิคุ้มกันของคนแก่นี่ มันดีขึ้นนะ ดีขึ้นเพราะว่าเจอโรคมา หลายๆชนิดเจอโรคนานาชนิดมาแล้ว การที่เจอโรคแต่ละชนิดแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไวรัสแบคทีเรีย มันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมีประสบการณ์ก็เรียกว่ามีความจำดีขึ้น หน่วยความจำของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายเราดีขึ้นเพราะว่า มีประสบการณ์เยอะ นะเจอเชื้อโรคนานาชนิด ขณะที่เด็กๆหรือคนหนุ่มสาวนี่ ประสบการณ์น้อย เวลาป่วยนี่ก็เลยป่วยนาน แต่ว่าคนแก่นี่ ถ้าเป็นโรคเดิมๆเนี่ยเชื้อโรคหวัดเนี่ย จะป่วยไม่นานนะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยไหวตัวเร็ว นะจัดการ กับเชื้อโรคต่างๆได้ นั่นจะเห็นได้ว่าคน แก่เนี่ย ถ้าพูดถึงโรคติดเชื้อแล้วเนี่ย เขาจะ ไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ ขณะเดียวกัน ภูมิแพ้ก็จะรุนแรงน้อยลง แต่ก่อนเนี่ย ภูมิแพ้นี่ ถ้าเป็นหนุ่มสาวนี่จะรุนแรง แต่ว่าคนแก่เนี่ยเราจะสังเกตนะโรคภูมิแพ้นี่จะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เกิดขึ้นก็ไม่นาน อันนี้นะเป็นข้อได้เปรียบหรือข้อดีของ ความชรานะ ภูมิคุ้มกันดีขึ้น แล้วก็ภูมิแพ้รุนแรงน้อยลง ข้อที่3เนี่ย ก็คือคนแก่เนี่ย มีความสุข หรือมีโอกาสที่จะมีความสุขมากกว่า คนหนุ่มสาว นะ อย่างที่เขาทำการสำรวจ นะ ความสุข ความทุกข์ของคนทั่วโลกเนี่ยมาแล้วเนี่ย เกือบ100ประเทศนะ พบว่าเนี่ย ไอตอนที่ มีความทุกข์มากคือวัยกลางคน 40 กว่าถึง 50 หลังจากนั้นก็จะมีความสุขมากขึ้น อายุ 70 ก็ยิ่งมีความสุขมากกว่าตอนอายุ 40 กว่า เพราะอะไรนะเพราะว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นผ่านโลกมามาก เห็นความผันผวนปรวนแปรของโลกของชีวิต เลยทำใจได้ดีขึ้นปล่อยวางได้ง่ายขึ้นไม่ยึดติดถือมั่นไม่โวยวายตีโพยตีพาย เพราะรู้ว่าไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ส่วนความสุขที่มี มันก็อยู่ไม่นาน พอไม่หลงเพลินในสุขนะมันก็โอกาสที่จะจมในทุกข์เมื่อ สุข แปรผันไปก็น้อยลง นอกจากวุฒิภาวะแล้วเนี่ย คนแก่คนชราเนี่ย เขาจะมาสนใจกับ ปัจจุบันมากขึ้น เพราะว่ารู้ว่าอนาคตเนี่ย มันไม่แน่นอนแล้วหรือว่า จะมีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นานอนาคตข้างหน้าไม่รู้จะ อยู่ได้กี่ปี เขาก็จะมาสนใจปัจจุบันมากกว่าไปรอ ความสุข จากอนาคต คนเราเนี่ยพอรู้จักหาความสุขจากปัจจุบันเนี่ย มันก็สุขได้ง่ายนะ ถ้าไปรอความสุขจากอนาคตเนี่ย มันก็ต้องคอย และไม่รู้ว่า จะได้อย่างที่หวังหรือเปล่าเช่นหวังว่าเนี่ย อีก10 ปีน่าจะมี บ้าน หรู หรือว่า จะมีรถราคาแพงหรือว่าจะมีตำแหน่งสูง ความสุขไปลอยอยู่ตรงนั้น แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ไอ้ตอนที่ยังไม่ถึงก็เครียดวิตกกังวล พอได้แล้วบางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็งั้นๆแหละ แต่ว่าคนแก่นี่เขารู้แล้วนะไปรอหวังความสุขข้างหน้านี่ มันไม่ได้การแล้วเพราะว่า เส้นทางชีวิตนี่ มันไม่แน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมาหาความสุขกับปัจจุบันดีกว่า กับครอบครัว กับเพื่อนฝูงมิตรสหายที่คบกันมาตั้งแต่เล็ก หรือว่ากับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานร่วมกันมา 30-40 ปี หรือว่าจากต้นไม้ ในสวนที่ปลูกเนี่ย ความสุขนี่มัน หาง่าย ถ้าหากว่าเรา หันมาสนใจกับปัจจุบัน แล้วก็บอกคนแก่เนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะไป นึกถึง อดีต ที่เป็นบวกนะ ความทรงจำหรืออดีตของคนเรามันมีทั้งบวกและลบ แต่ว่าคนแก่นี่มีแนวโน้มที่จะนึกถึง ประสบการณ์ดีๆที่เป็นบวก แล้วก็สำคัญอย่างหนึ่งคนแก่เนี่ย ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น นะ ไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาเผาลนใจ ไม่ปล่อยให้ความเศร้ามา ทิ่มแทงใจ หรือว่าไม่ ปล่อยใจปล่อยตัวไหลไปตามอารมณ์ ซึ่งไปสร้างปัญหาตามมา คนเราถ้าควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยมันก็ไม่ไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ใครอื่น รวมทั้ง หาความทุกข์มาใส่ตัวด้วย ก็เลยมีแนวโน้มที่จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น ที่จริงเขายังบอกนะว่า คนแก่เนี่ยจะมีความพึงพอใจทางเพศ ดีขึ้นกับคนหนุ่มสาว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้รู้นะผู้มีประสบการณ์นั่นแหละที่เขาจะบอกได้ แต่ว่าแค่3ข้อแรกเนี่ยนะมันก็ เป็นเรื่องที่ น่าใส่ใจแล้ว เพราะว่า ถ้าคนเราเนี่ยมีทักษะการคิดที่ดีขึ้น การงานก็ยังสามารถทำได้ดี ภูมิคุ้มกันดีขึ้น เพราะผ่านโรค ผ่านประสบการณ์มาเยอะ มันก็ช่วยทำให้สุขภาพกายดีขึ้นและ ถ้ามีวุฒิภาวะ ยาวนาน รู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักอยู่กับปัจจุบันมันก็มีความสุขได้ง่ายขึ้นเป็นความสุขใจถึงแม้ว่ากำลังวังชาจะลดน้อยถอยลง หรือถึงแม้ว่าจะ มี เงินทองน้อยลงนะแต่ว่าใจนี่มีความสุขมากกว่า สมัยเป็นหนุ่มสาว อันนี้พอคนแก่นี่รู้อย่างนี้แล้วนี่ก็อย่าไป มองตัวเองในแง่ลบนะว่าเนี่ยแก่แล้วไม่มีอะไรดี มีดีอย่างหลายอย่าง แต่จะมองไม่เห็นเพราะว่าไปเทียบเทียบกับคนหนุ่มสาวนะ เพราะฉะนั้นเวลาใครเรียกว่าลุงเรียกว่าป้านี่ อย่าไปโกรธนะ ขอบคุณเขาที่เรียกว่าลุงว่าป้า ไม่ใช่โมโหเขามาเรียกฉันป้าได้ไงไม่เรียกฉันลุงได้ไง ฉันแค่70เองนะ เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วเอวเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ตนาสีลิสานิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ